สวัสดีครับพี่น้องวันนี้กลับมาพ้อกับ บ่าวพอเพียงกับช่องพอเพียงเลี้ยงตัวได้ครับพี่น้องมาพ้อกับอยู่กันที่ตลาดนัดบ้าน อย่างคือพ่อเหรอบ้านข่าวเนาะวันนี้เนาะ
ครับบ้านข่าวครับ
เช้าวันพุธที่
ที่16
16โอ้วันหมันเนาะวันเนี้ย
ครับ
วันหวยออก
<laughs>
16 กรกฎาคม 2568ครับป้าวันรถหลายๆเนาะพ่อเนาะ
มื้อนี้วันศุกร์ ครับ
รถหลายวันเนี่ยเต็มมายาเลยพุ่นรถจอดเต็มอยู่ เอามาเชิญกับพ่อสวัสดีครับผม
ครับผม
พ่อไว้ตัวมื้อเนี่ย
มาสองตัวเลยครับ
ของให้ก่อนเนาะ
ครับ
มานำให้ก่อนเดี๋ยว
ครับ
ผู้เบา
ผู้เบาก่อน
น้อยตัวเนี่ยมันตกน้ำเลี้ยงจะน้อยอยู่เนาะโอ้เท่าไหร่เนี่ยครับพ่อตัวเนี่ย
<laughs> ตัวนี้ว่า5,000เนี่ยครับ
ตัวผู้เนี่ยตัวแดงกันเด้
ตัวแดงว่า9,000ครับ
ตัวแดง9,000เนาะ
ครับ
สองตัว ตกน้ำเลี้ยงอยู่เอาไปคูณเอาเนาะพ่อเนาะฉีดยาขับยายาบำรุงใส่ยาฝนตกมานี่เนาะ
ครับ ครับ
ไปที่พ่อได้ ออมแอมอยู่เกี่ยวเขาแล้วเนาะ เกี่ยวเขาแล้วก็จิเป็นตัวไม้อยู่เนี่ย
ครับ
เนี่ยครับเอาเบิ้งดีๆเปิดกล้องกับพ่อของห้อยก่อน พ่อมีเบอร์โทรศัพท์บ่จำเบอร์ได้บ่
093
093
142
142
4458
4458พ่อยังครับผม
สมบัติครับ
พ่อสมบัติเนาะ
ครับ
ครับผมหรือถามห้อยก่อนก็ได้ครับมานำกัน
ครับ
นี่ครับโก้ของเราอยู่ที่อะไรก็ได้เนาะถ้ามันอ้วนขึ้นก็ไม่ตัวนี้ได้ เอาพ่อขอบคุณครับผม
ครับผม
สวัสดีครับผมคุณพ่อสวัสดีครับผม
ครับ
พ่อน้อมไม่เล่นตะลงมาตัวเดียวเนี่ยวะเนี่ย
ครับสองตัวขายแล้วตัวนี้
แม่สาว
ครับ
เท่าไรเนี่ย
13,500
13,500จะปีละวุ้นนี่พ่อ
สีก็กลัวนี่เด้อ
ปีกว่าเนี่ยเนาะอ้วนดีเนาะ เอาพ่อบอกเบอร์ให้ผมเนี่ย
097
097
34
34
00
00
879
879ครับพ่อน้อมเนาะ เอาเบิ้งสายหูพ่อพันธุ์ตัวนี้ครับของผู้ใดวุ้นเนี่ย เห็นเจ้าของเขาครับ ถ่ายให้เบิ้ง นี่ครับถ่ายบรรยากาศไปน้ำครับอยู่ทั้งรถครับมากับถ่ายยากจังหน่อย
ครับ
ผมมันจะไปส่งว่าซับใหญ่ผมว่าเป็นพอดี
เออ
โอ้ตัวนี้ดู บักใหญ่เลย
ผมไม่ได้
ได้แล้วงามเนาะ หัวใหญ่เนาะ
ครับ
พ่อ
ซื้อ40,000กว่าพุทธเสื้อ
มันเป็นแม่ลูก
ลูกมันตายลูกออกมาได้10 กว่ามือมาไข่
โอ้โอ้ลูกไข่ตาย
เออ
อ๋อคือใหญ่ดีเลยเนาะ
โอ้ลูกก็ใหญ่หลายงามหลาย
เปิดเท่าไหร่พ่อเนี่ย
ฮะ
เปิดเท่าไหร่
เปิดไว้33,000
33,000
ครับ
ตัวที่มันตายเป็นตัวผู้ตัวแม่พ่อ
ตัวผู้
โอ้
เป็นฟองหัวได้เลยล่ะ
คอกมันอันนั่นน้อยนึงเลยเนาะ
พอมันกิน
สูงหลายวันไหนพ่อนี่มัน150ได้บ่นี่
ผมว่าถึงอยู่เลยฮะ
เนาะใกล้เคียงกันเนาะ
ครับ ครับ
เอาพ่อฝากเบอร์เลยนะพ่อ
โอ้เบอร์
จำได้บ่
091
091
334
334
5137
5137ที่พ่อ
ครับพ่อปอง
พ่อป่องเนาะ
หนองบัวขาว
พ่อป่องหนองบัวขาวตัวบักใหญ่เลยเนาะโอ้33,000ห้องไว้ซื้อๆ
ครับ ครับ
เอาไปทับไว้จากแล้วก็ทับได้เนาะนี่เนาะ
โอ้ยเดี๋ยวกินดอก
กินยาครับ ท่านได้ลงท่านตัวท่านยังยุบพอน้อยอยู่
เออ
เอาพ่อขอบคุณครับผม ถ่ายของพ่อก่อนพ่อแกอยู่ข้างบนแกลงมาแล้ว
โอ้ยยังไม่ขายตัวนึงหนึ่งก็ไม่ขาย
ตัวเมียครับลูกอ่ะ พ่อตัวไหนเนี่ยพ่อ แม่ลูกตัวเนี่ย
เอาไป23ครับ
23,000เนาะลูกแรกสิเหรอ
ครับ
ลูกสีแดงลูกแรกผมเนาะ ลูกแรกจะเกิดเราพูดเนี่ย
ลูกประมาณ4 เดือน 3-4 เดือน
แม่กระทับยัง
ยังครับยัง
เอาพ่อบอกเบอร์หน่อยพ่อ
064 093 6477ครับ
เปิดไปเท่าไหร่ครับ
23ครับ
23,500เอาขอบคุณครับพ่อครับพ่อยังคือ
ครับผลครับ
พ่อผลเนาะเอาขอบคุณครับผม เอา
นั่นแหละ
ถ่ายบรรยากาศครับ สายผูเขาไหลได้วันนี้ครับนี่ขายแล้ววะเนี่ยขีดกากบาทไว้แล้วเนี่ยขายแล้ว
เอาไปใส่กันนะเพียงคอกเดียวกันได้ไหมป้า
บ่ฉันบ่มักหวย บ่มักหวยเพราะว่า
เบื้องของเล็ก
มันอยู่น้ำอยู่
คุณแม่มาซื้ออย่างครับเนี่ยมาซื้อหวาเจ้
ซื้อหัวไปดอม
เอาไปดอมไหม
ไม่ได้ไปขายได้ไปดอมได้น่ะ
เอาไปเลี้ยงกันแล้ว
คันสมมุติว่าอันคนมาซื้อแม่ว่าไปขายแม่ก็บ่ขายหัว มีแต่ตัวว่าไปเลี้ยง
เอาไปเลี้ยงเนาะเอาไปเลี้ยงเนาะแม่เนาะ เออ
อันอยู่บ้านน่ะอันสันบ่อยู่บัดนี้งัวสันแล่นไปคอกงัวเพิ่นบัดทีนี้เขาบ่อยู่จากมื้อหลายไปเฮ็ดงานเนาะตัวฉันว่าจักน้อยงัวก็เสียเขาก็เลยขายเขาตัวว่าเสียไปเลี้ยงงัวมันขาทองตัวนึง แล้วบัดนี้ตัวนึงมันเป็นสาวแล้วบัดนี้เขาว่าจะไปเลี้ยงสั้นเขางัวเขาไปคาขาทองอยู่ใกล้สิออกลูกขายไว้
ใส่ได้ขายเราเดียวนี่นะ ขายเท่าไรตัวนี้ตัวแดง
2,600
ตัวน้อยๆแดงๆเนี่ย
ครับ
<laughs> เว้ยไปขี่แต่ตามดูด้วยผู้ใดไปขี่แต่ล้อกำลังโกโก้รอๆตัวนี้เราห้องไป4,000นี่แล้ววะเนี่ย4,000เท่าไหร่บุ
4,700
4,700ชาโลเล่น้อยตัวเนี้ย
เจ้าอยู่บ้านใดเนี่ย
เดี๋ยวป้าไปรอถ่ายที่บ้าน เดี๋ยวผมโทรไปเดี๋ยวได้ผมไปส่งฮอดถึงที่แน่นอน ผมก็เคยไปส่งหลายเจ้าอยู่
เอาไทยเบิ้งครับตัวนี้4,700ครับ ตัวนั้นแม่เราซื้อออกแล้ว
อัน เจ้าเห็นอันไป
คือเหรียญครับพี่น้องเนี่ย ส่วนมันสั่น ไทยเบิ้งครับถ้าหักมานี่ตะมุตะมีพี่น้องเด้อ ตัวนี้ห้องไว้4,700ครับเนี่ยเพิ่นกำลังคุยกันอยู่ครับเดี๋ยวถามเจ้าของเบอร์เพิ่นให้ เจ้าเล่น้อย ครับเบิ้งบรรยากาศ มานี่ควาย เขาตลาดหลายได้อมื้อนี้ครับมานี่สายควายนี่ตัวหนึ่งหล่อๆครับพี่น้อง ถ่ายเบิ้งเอาหล่อๆก่อนครับ นี่ตัวหนึ่ง นี่ตัวหนึ่งของผู้ใดเนาะเนี่ยควายผู้ใดเหรอ งามเนาะ
เนี่ยฉันเลียวเห็นฉันน้อยละควายน้อยใหญ่เด้น่ะ
โอ้ผู้ละตัวผู้ละทางเทิงว่ะ
เทิงน่ะฉันงามหลายอันนี้ก็งามอยู่หู
ที่มาหามาขายลอตเตอรี่เนี่ยมาซื้อนี่นะซื้อหวานเนี่ย
ซื้องัว
ซื้อหวาน
ซื้อควายตัวนี้นี่แหละ
โอ้ยมักควายงามอ่ะ
งามไหลว่า
พวกลูกตัวไหนพวกผู้ละตัวพุ่นโกโก้พวกอีกเทิงพวกอีกอ่ะ นี่ก็ เป็นมักสายควาย
เขามัน
เจ้านี่ก็ตัวงามๆมือเนี่ยครับ เอาเบื้องบรรยากาศวันนี้ครับบรรยากาศวันนี้ก็คึกคักดีขนาดนี้ครับคนก็มาซื้ออะไรหาซื้อหาขายกันอะไรครับเนี่ย หาซื้อว่าแม่ลูก เอาถ่ายบรรยากาศเบื้องพี่น้องเด้อเนี่ย คุณเหรอครับหุ่มกันเต็มอยู่ วันนี้บรรยากาศดีอยู่ครับบรรยากาศดี มีการซื้อการขายกันนั่นกันดีอยู่นะครับ นี่กำลังหุ่มเบิ้งว่าของห้อยแบนด้วยเนี่ยแม่ลูก โอ้ไม่กินได้ตัวน่ะ มันเริ่มดูได้แล้ว
อยู่บ่ได้เต้หัวแย่มัน
เริ่มก็ได้ดอกเริ่มมันเริ่มเหี่ยวลงแล้วไปแล้วยังวะไป
ไปแล้วมาเนี่ย
โอ้ ครับเอาเบิ่งบรรยากาศครับพี่น้อง ครับพ่อกับพ่อลีพ่อลีสวัสดีครับผม พ่อลีพ่อกับอยู่ตลาดนัดบ้าน
นี่ครับ
ขาวเนาะ
รุ่นน้อยครับ5 ตัว
อันนี้เป็น ตัวผู้ตัวแม่นี่พ่อลี
ตัวอันนี้ตัวนี้นี่ตัวแม่ครับ
โอ
อัน้นี้ชุดนี้
ตัวนี้เท่าไหร่พ่อตัวนี้ก่อนตัวเดียวเนี่ย
ตัวเดียวนี่8,000ครับตัวนี้
ตัวนี้8,000เนาะ
ครับ
มันมีประวัติลูกตัวไหนบ่
บอครับลูกคุณพ่อครับแบบ
โอ้มันจะปีแล้วนี่ตัวแม่ทำตัวนี้เนาะ
คอก ยังพันพอปีได้8 เดือน
หนาดีเนาะตัวนี้เนาะไอ้หมูนี่เด้หมูสาวน้อยนี่เด้
นี่มือสาวน้อยตัวละ5,500ครับ
ตัวผู้ตัวแม่
ตัวผู้2แม่3
โอ้ตัวผู้ทั้งหมดติดตัว
5 ตัว
5 ตัวเนาะ
ครับ
โอ้นี่ครับ
ตัวละ
เอาจากไปตัวนี้ตัวผู้ตัวผู้เนี่ย
ครับตัวละ5,500
ตัวละ5,500เอาเนี่ยครับโทรหาเลยครับเรื่อยๆเนี่ยโอ้ กินงามๆเลย ประมาณจากเดือนเนี่ยพ่อ
4 เดือนครับ
ประมาณ4 เดือนเนาะ พอลีเต็มมานำเนาะ
ครับหัวหน่อยก็มี
เอามาเบิ่งว่าน้อยป่ะตัวเนี่ย อันมูนี่รายเท่าไหร่เนี่ย
โอ้ยรายละ4,500ครับ
ราย4,500งัวน้อยคือกันไอ้นี่ก็4,500เดี๋ยวตัวเนี่ย
ราคาเดียวกันครับ
3 ตัว4,500เบิด เนี่ยเลยสายเล็กมาครับวันเนี้ย ควายหารายละ5,500งัวราย4,500เนาะ เอาพอลีบอกเบอร์ผมเนี่ย
062ครับ
ครับ
116
ครับ
1041
ครับพอลีเกษตรสมบูรณ์เนาะเอาครับเราได้มาหลายตัวอยู่เมื่อเนี่ย สายเล็กสายเล็ก
เอ๊ะ ขายแล้วดิตา
สาย เนี่ย สายเล็กสายเล็ก เอาเนี่ยค้นหาอยู่เนี่ย
ตัวเท่าไหร่ครับเนี่ย
สายเล็กตัว5,500ท่านเพิ่นว่า สายเล็กสายเล็ก เอาครับพมักตัวน้อยครับเด้อเนี่ยไปตุนเนี่ยตัวเมีย เดี๋ยวรายละเอียดต่างๆก็โทรหาเจ้าของคนเอาครับแต่ผมก็เบิ่งภาพรวมไปก่อน ให้เพิ่นถ่ายวิดีโอคอลอีกรอบนึงก็ได้ครับเดี๋ยวลงฮอดบ้านแล้ว รุ่นเล็กรุ่นเล็ก รุ่นเล็กรุ่นเล็ก เอาโทรหาเราแล้วครับเด้อเนี่ย นี่ตัวหนึงตัวใหญ่ก็มูห้อง8,000ครับตัวเนี้ย ตัวแม่คือกัน
โอ้ยก็มาซื้ออยู่นี่ละไปเด้อนะ
โอ้อันนี้ห้องไว้10,000ว่าดิ
จ้า
เพิ่นมาให้เท่าไหร่ก็ว่า
6,000เลยอย่าผัวอยู่นี่ล่ะ
ให้ 6,000เจ้าของวัดละเจ้าของได้ดิโอ้ จังหวะแท้วะเตี้ย
เอ้ยจังหวะเสียเนาะเสียเนาะ
โอ้แต่นี่ตัวคนเลี้ยงแท้เนาะว่าแต่เนี่ย
แต่ละตนก็ล่วงเลี้ยงตัวเนาะก็เลี้ยงมือใหม่แม่เอามาเอาอยู่นี่ได้ไปเอาไป8,500ได้เอาไปน่ะ
ซื้อไป8,500
แม่มันมาถึงว่าเป๊ะ
วันนี้ที่ขาย10,000วันนี้เขามาให้6,500เอา <laughs>
จะแล้วอย่าหัว
เอาบอกเบอร์เนี่ยเอาหามีคนอยากได้นะหมอ บ่บอกดอกว่าทีเอาจะได้ขายด้วยนะ เอาเนี่ยครับเราว่าเราจากหัวงัวเรา ตัวบักใหญ่ให้6,000มานะ โอ้ยตอนนี้ตัวเราแท้เอาครับไปไทยเบิ้งเราว่าครับ
ใช่รถ
<laughs> เอามันก็ใหญ่เติบไปได้เนาะงานนี่ก็ได้เนาะคนไหม
เขาก็ซื้อไปจากนี่แล้วเขาไปเลี้ยง2 เดือน
เออ
มาแต่นี่เขาว่าไปวัดตลาดวันแม่พะนะเขาบ่ฮู้จักเขาบ่เคย
เออ ครับ เอาเลี้ยงต่อครับเลี้ยงต่อเลี้ยงต่ออีกก่อน
แต่จะเอาไปเลี้ยงให้มันอันนั้นพ่อค้า
ให้มันขึ้น
จะไปเลี้ยงพ่อค้าเจ็บปากเจ็บตา
ให้มันขึ้นหลายๆครับเอาขอบคุณตัวไทยอะไรนะห้อย พ่อกันนะห้อยนะห้อยสวัสดีครับผม
ครับผม
วันนี้ได้งวแม่สาวมา
แม่สาวแม่สาว
โอ้สาวจากปีแล้วเนี่ย
ว่าได้ปีตัว ได้ปีละ เดี๋ยวดึงไว้หน้ามัน
ส่วนเขาเราตัวเนี่ย ส่วนเขาแล้วพ่อสวัสดีครับผมสวัสดีครับ ได้อย่างมา
โอ้ได้ควาย
ได้ขายบ่เอาทั้งยังพ่อเอามันเราถ่ายทั้งนี้ดอกพี่ โอ้หนาดีตัวเนี่ย สูงหลายวันไหนบุนี่เหรอ
ผมว่ามันเท่าไหร่ร้อยเท่าไหร่
โอ้135มีแล้วเนี่ย เติบอยู่ เอาเปิดเท่าไหร่ครับตัวเนี่ย
ได้อันจะได้10,500นะมันฮอดบ่
11,500ลองเอาไว้เนาะเอาก็ต่อได้หลายอยู่ต่อเอาครับ
ก็ได้หลายอยู่
ตัวนี้เด้ตัวแม่เขานี่เด้
ตัวนี้จะได้จากหมื่นพันนี่ละ
ครับอันนี้เป็นมัวโค้งเนาะ
ครับคง
เงิน1,500เอาบอกเบอร์นะครับเอา
086
ครับ
878
ครับ
6257
ครับห้อยนะครับผม
ห้อยเนิกห้อยเนิกหนองบัวขาว
ห้อยเนื้อควันหนองบัวขาวเนาะครับผมเอา
ครับผม
นี่ครับเราห้องไว้11,000กับ15เงิน1,000กับ500ครับ ครับราคาพอต่อของเราอยู่ครับเนี่ยว่ากันเนื้อหนังดี
หน้าหนังหน้าตาดี
เป็นสาวแล้ว ยาวดีพร้อมตัว มีตำหนิอย่างเราตัว
บอกครับนี่ตรงนี้
หางก็ดีท่อม
ครับ
เอาพ่อคนผมครับผมพ่อนึก เบอร์เรื่องก็ดีตัวเนี่ย <laughs> เอาครับนี่ฝั่งนี้เป็นฝั่งที่ซื้อเอาไว้นะครับด้วยเนี่ยต่างจังหวัดแถวเพชรบูรณ์แถว ลพบุรีครับมาซื้อเอาครับนครสวรรค์มาซื้อเอาสายผู้ครับพี่น้อง ซื้อก็เอาขึ้นไปทั้งเหนือครับนี่มัน ซื้อไปแล้วครับรุ่นประมาณนี้แหละครับพี่น้องรุ่นประมาณนี้แหละว่าสูงกับประมาณปีกว่าๆซื้อขายกันดีครับมีเขามีนั่นแล้วดีแห้งดีครับ ซื้อไปต่างจังหวัดมาซื้อหลายครับเมื่อนี้ครับซื้อใส่รถไว้เตรียมตัวขนส่งครับ เตรียมตัวขนส่งกลับคืน ไปทางเหนือพี่น้อง ไอตัวเลยมาเป็นขบวน นี่หัวไซนี่ลอยเนี่ยพี่น้องสายภูครับสายภูสายขุน เอาไปขุน อันนี้สายรอ โอ้ตัวนี้รอดีเว้ยถ่ายก่อนหน้าเว้ย โอ้อันนี้รอ ตัวนี้สายรออะไรเนาะนี่สายรอ ผู้รอผู้รอ ถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งครับนี่ เสร็จไปแล้ว สายหล่อๆตัวนี้ หล่อๆหัวโล้นตัวนี้ครับ เนี่ยพี่น้อง งัวนี่ ประมาณปีกว่าๆออกตลาดได้ขายครับ งัวประมาณนี้ออกตลาดได้ขาย หนาอ้วนครับ อ้วน ไอ้บรรยากาศชมไปน้ำครับพี่น้องเพื่อคนมักงัวเด้อครับเบิ้งเป็นบรรยากาศ เบิ้งเป็นเพื่อนไปน้ำก็ได้ครับ สีสันดี เอาคนมักงัวครับให้มาให้เบิ้ง เป็นเพลิดเพลินครับ ตาน้อยๆลงมาตัวนี้ อันนี้กำลังกลับครับพี่น้องได้แล้วก็กลับแล้วครับออกเดินทางแล้วครับเนี่ยประมาณ2 โมงก็ออกเดินทางแล้วครับต่างจังหวัด ตลาดอย่างนี้ซื้อแล้วก็ เอาออกได้เลยนะครับพี่น้องซื้อแล้วออกได้เลย ครับประมาณ2-3 โมงก็ออกแล้วครับเนี่ย กำลังออกเดินทางกันครับ ต่างจังหวัดออกเดินทางกัน กำลังออกเดินทางครับถ่ายบรรยากาศครับ ซื้อได้แล้วก็ออกเดินทางกันครับพี่น้องออกเดินทางกันครับ
ตับงูตับตรงแมว
ซื้อแล้วขายแล้วก็ออกครับ
บอลเลยแม่บอลเลยแม่ ซื้อแต่ปูกัน
มาพ่อไปถึงเหลือตัวเดียวแล้วตัวนี้เนาะ
ครับผมเหลือมาหน่อยตัวเดียวครับ
ขายดีเอาไหมตัวมือเนี่ย
เอามาทั้งหมด4ครับ
โอ้ได้ขายอยู่เนาะ
ครับเดี๋ยวขายครับ
อันนี้เหลือสายผู
อันนี้ปูครับปูน้อยครับ
ห้องไว้เท่าไหร่ครับราคาเอาราคาเปิด
ถ้าผมเปิดไป5,700
5,700เปิดราคาเปิด
ครับผมคุยกันได้ครับผม
เอา ครับผมเอาพ่อมาถึงฝากเบอร์แน่มือนี้มีตัวเดียว
0637802841ครับผม
ครับขอบคุณครับพ่อมาถึงขอโชคดีนะพ่อมาถึงเด้อขายดีๆครับผม
ครับ ครับผมขอบคุณหลายๆครับ
เอาครับมืออื่นกับพ่อเราอยู่จตุรัส
ครับจตุรัสมืออื่นพ่อกัน
ครับพ่อจตุรัสครับ
จะได้ตัวแม่ไปอีกตัวหนึ่ง
เอาคุณภาพ
ครับผมคุณภาพรับประกันให้ประเด็น
ครับประกันคุณภาพ เอาครับผมขอบคุณครับพ่อมาถึง
ครับผม
เชียวเอียงอัดอยู่
ที่ม้าน้ำมันตะกลมอ่ะ
เออนั่น
พอดี
เออนั่น
จ้าง
จักร้อยกว่าที่เนี่ย
500
เออไปก็
ขันไปทางไงมันตาไปอยู่ทางเดียวกัน
ครับ
สวัสดีครับบอในห้อยสวัสดีห้อยสวัสดีครับผม พอได้ไม่ลูกมานี่ โอ้ไม่ลูกลูกตัวไหนฮะตัวผู้ตัวแม่ ลูกผู้ ลูกแรกบ่ฮะ
ลูกเล็ก
เพื่อราคาเท่าไหร่เอา